กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MJ Sport นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมนะครับทีมชาติไทยของเราตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมตกรอบ สิบหก ทีมแต่ถือว่าโอ้โหสู้กันได้อย่างสุดยอดจริงๆนะครับไทยสู้จริงๆโคตรสู้นะครับแพ้แต่ได้ใจนะฮะวันนี้เรามาพูดคุยหลังเกมนะครับเช่นเคยนะครับโอ้โห โดยก่อนเกมนะครับทีมชาติไทยของเราภายใต้การคุมทีมของมาชาดะอิชิอินะครับเจอกับแรงกดดันนะครับเพราะว่าเป็นรองอุซเบกิสถานนะครับเกมนี้แน่นอนนะครับทางฝั่งอุซเบกิสถานก็มีตัวนักเตะยุโรปนะครับอย่างเช่นคนนี้ที่เล่นอยู่สปาร์ตักมอสโกนะครับวันนี้อุซเบกิสถานนะครับใส่เต็มเลยครับเต็มระบบทีมชาติไทยของเราเปลี่ยนหลายคนเลยนะครับต้องยอมรับ ในเรื่องของแท็กติกด้วยโดยครึ่งแรกนะครับเห็นชัดเจนนะครับว่าทีมชาติไทยนะครับเปลี่ยนระบบเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนหลายคนเลยนะครับเรามาดู line up ของทีมชาติไทยกันก่อนนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมเปลี่ยนกันเยอะจริงๆนะฮะโดยเฉพาะ ในตำแหน่งแนวรุกนะครับซึ่งยกชุดเลยนะครับแนวรุกมีแค่สุภชัยใจเด็ดที่เป็นนักเตะตัวจริงคนเดียวนะครับส่วนซ้ายขวาเป็นทางด้านของลุงรัตน์ภูมิจันทึกปฐมพลรัตนาพิลมนะครับส่วนแดนกลางตัวรุกก็มีวชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับ ชุดนี้เนี่ยไม่มีสุภโชคสารชาติและก็สุพนัทเหมือนตานะครับวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหปฐมพลเจริญรัตนพิรมวันนี้เสียบอลค่อนข้างเยอะเลยนะครับเหมือนตื่นสนามนะครับท่านผู้ชมส่วนคู่กองกลางตัวรับก็คือสารัชอยู่เย็นแล้วก็วิรเทพป้อมพันธ์นะครับลงมาคุมจังหวะเกมนะครับเจ้าเตอร์วันนี้ก็ รู้สึกว่าจะโดดเดี่ยวไปที่หนึ่งนะฮะส่วนแนวรับก็จัดเต็มนะครับพรรษาเหมวิบูลย์จับคู่กับเอเลสดอลเลาะนะครับส่วนฟูลแบ็กขวาเป็นมิคลัสมิโคสันแล้วก็ธีรทรบุญมาทันนะครับนี่คือ line up ของทีมชาติไทยนะครับคือทีมชาติไทยต้องบอกว่าตามเทคนิคนะครับว่าในช่วงครึ่งแรกนั้นต้องเปลี่ยนลงมาเป็นอย่างนี้เพราะว่า เดาทางมาชาดะอิชิอิก็คือ คือซื้อเกมรับยันเสมอไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยส่งสุพนัทแล้วก็สุภโชคมาครึ่งหลังนะครับเพื่อใช้ความสดบทขยี้นะครับนี่เป็นแท็กติกของเจ้าตัวนะฮะ โดยเริ่มเกมมานะครับครึ่งแรกเนี่ยโอ้ยคือไทย pressing แดนบนใส่อุซเบกิสถานเลยนะครับแต่ต้องฟังอุซเบพื้นฐาน basic โคตรแน่นนะครับท่านผู้ชมแกะ pressing ไทยออกนะครับโอ้โหแล้วดูครับจังหวะเนี่ยอุซเบกิสถานเปิดเกมบุกอย่างหนักเลยนะฮะมีจังหวะยิงค่อนข้างหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับกองหลังของไทยเราในช่วงแรกนี่ปั่นป่วนเลยนะครับแต่เราก็มีจังหวะที่โต้กลับบ้างนะครับอย่างเช่นลูกนี้นะฮะลุงรัฐปุ่มจันทึกโชว์แหวกนะครับแต่ก็เปิดไม่ผ่านกองหลังนะครับวันนี้เหนียวแน่นจริงๆนะฮะอุซเบกิสถาน โดยเฉพาะไอ้คนนี้นะฮะไอ้นักเตะหน้าตีนะที่เล่นอยู่ในลีกสปาร์ตักมอสโกนะครับที่รัสเซีย ไฟชุนลาเยฟนะครับตัวอันตรายเลยนะครับส่วนมีช็อตหนึ่งที่ทีมชาติไทยนะครับโชว์ในครึ่งแรกนะครับในนาทีที่หกก็คือการแกะ pressing นะครับโคตรสวยเลยจังหวะนี้นะครับบอลจังหวะเดียวนะครับแกะ pressing ของอุซเบย์นะครับชิง หนึ่งสอง กันนะครับหลุดไปลูกนี้แต่น่าเสียดายที่แนวรุกเก็บบอลไม่ได้นะครับและหลังจากนั้นนะครับเป็นอุซเบย์เนี่ยบุกสถานเดียวเลยจังหวะนี้หลุดไปแล้วนะครับโอ้ยิงแป๊กไปเองนะครับยิงออกไปเองเกือบโดนแล้วครับเป็นทีมชาติไทยของเราและมี อ่าไป ป้วนเปี้ยนอยู่หน้ากรอบเขตโทษไทยแล้วก็ยิงติดบล็อกออกไปนะครับแล้วก็มีจังหวะสับไกลยิงลูกนี้ออกข้างไปนะฮะแล้วก็ยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูของไทยเรานะครับ ปฏิวัติคำไหมเนี่ยวันนี้เซฟในครึ่งแรกโคตรเยอะเลยนะฮะนะฮะปฏิวัติคำไหมเซฟตั้งหลายดอกนะครับในครึ่งแรกนะครับตามแทคติกแล้วต้องอดทนนะฮะในครึ่งแรกเราต้องเล่นเกมรับเหนียวแน่นอย่าเสียประตูนะครับ โดยอิชิอิวางหมากมาอย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับนี่มีจังหวะที่ไฟซุนดาเยฟเนี่ยเล่นงานนิโคลัสมิโคลสันอย่างน่าเกลียดนะครับลูกนี้ หลังจากนั้นไทยก็พลาดจนได้นะครับโดนจนได้จากลูกเปิดทางกาบซ้ายนะครับลูกนี้เปิดโอ้โคตรแม่นครับข้ามหัวธีราทรเอาบอลลงอย่างสวยนะฮะแล้วก็เป็นอ่า อ่าอาจิเบก คุดโครอฟนะครับยิงผ่านตัวปฏิวัติคำไหมเข้าไปนำหนึ่งศูนย์ครับลูกนี้เปิดข้ามหัวเลยฮะพักอกยิงเข้าไปนะครับนำหนึ่งศูนย์ครับครึ่งแรกใกล้จะจบแล้วอิชิอิปวดหัวเลยนะฮะพอโดนนำแล้ว กล้องก็แพนมาทำให้ผมโอ้โหใจเย็นมากขึ้นนะครับดูคนสวยนะครับไทยแลนด์ของเรา หลังจากนั้นไทยก็โอ้ยเกมรุกเนี่ยตันไปหมดเลยนะผู้ชมเรียกได้ว่าอุซเบย์แพ็กเกมแน่นเลยคราวนี้แล้วก็เป็นจังหวะที่อุซเบย์ได้ยิงมากกว่าในครึ่งแรกนะครับลูกนี้ยิงบดออกไปนะฮะหลังจากนั้นกล้องก็แพนมาอีกกองเชียร์อุซเบย์นะครับโอ้มีแต่คนงามๆพ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นจบเกมนะครับโอ้โหครึ่งแรกไทยตามหลังอุซเบกิสถานอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นรองหมดทุกอย่างเลยท่านผู้ชมโดยครึ่งแรกเนี่ยปฐมพลเจริญรัตนพิรมเนี่ยเสียบอลทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับโอ้โหรู้สึกว่าจะตื่นเต้นมากเหลือเกินนะฮะพอหลังครึ่งหลังมาเนี่ยครับกล้องก็แพนมาอีกนะครับโอ้ย กล้องนี่ก็ซุกซ่นอีหลีพ่อแม่พี่น้อง แก้เกมทันทีเลยนะฮะสำหรับมาซาดะอิชิอิต้องเปิดเกมลุกละนะฮะวันนี้ก็ ส่งเจ้าเช็คกับเจ้าแบงค์ลงมาเลยสองพี่น้องนะครับ ครึ่งหลังนี่เปลี่ยนเลยนะฮะแล้วก็ เป็นทางฝั่งของ ไทยเราเล่นดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม ไทยบุกแหลกเลยทันทีนะครับคือต้องการประตูคืนให้ไวนะฮะ วูบวาบมากอ่าวูบวาบมากขึ้นนะครับเปิดหน้าสู้เลยสำหรับทีมชาติไทยของเราเจ้าเช็ควันนี้โอ้ยเดินจริงๆในครึ่งหลังวิ่งอย่างแบบโอ้โหวิ่ง pressing หนักเลยนะหลังจากนั้นอิชิอิครับ น่าเครียดนะครับโค้ชของอุซเบย์เครียดหลังจากนั้นก็มาเฮจะได้ครับยิงโคตรสวยสุภโชคสารชาติครับเจ้าเช็คนะครับสะใจจริงๆนะครับคือมีให้ดูนะครับท่านผู้ชมเป็นทางฝั่งของ ลูกยิงนะแอดมินแบบโคตรสะใจเลยครับยิงโคตรสวยเลยสำหรับเจ้าเช็คนะครับเดี๋ยวไปดูจังหวะยิงกันหน่อยนะครับ เป็นจังหวะยิงที่ค่อนข้างที่แฟนบอลเนี่ยเนี่ยจะ ดูครับจังหวะนี้ปั่นโค้งๆครับ สวยงามจริงๆครับเดี๋ยวให้ดูใหม่ฮะดูครับแหวกแล้วเจ้าเจ้าเช็คแหวกมาแล้วก็แล้วก็ชิ่งแล้วก็ยิงปั่นเข้าไปสวยงามครับลูกนี้สุดๆจริงๆนะครับลูกนี้ยิงสวยนี่เอาให้ดูใหม่เลยนะฮะยิงโคตรสวยเลยเจ้าเช็คนะครับดูมาคนเดียวครับดูครับชิงหนึ่งสองกับสุชัยใจเด็ดซัดตรงนี้โคตรสวยครับ ตีเสมอได้สำเร็จนะครับหลังจากที่ตีเสมอได้สำเร็จนั้นโมเมนตัมแม่งมาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วครับเสียดายจริงๆนิดเดียวจริงๆมาฝั่งเราแล้วนะครับหลังจากที่เราตีเสมอได้นะครับ อ่ามาในรูปแบบที่ ไทยเราเนี่ยเล่นดีขึ้นเลยนะครับคือเจ้าเช็คเนี่ยเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับลงมาแล้วก็ยิงตีเสมอเนี่ยยังมีการแหวกสี่นะครับเกมดีขึ้นเลยนะโมเมนตัมมาแล้วนะฮะแก้เกมดีมากแต่แล้วก็มาพลาดจังหวะนี้นะครับโอ้ยกูละเมื่อยกูละเซ็งอีหลีลูกนี้ยิงนะครับ ไอ้กองหน้าของสปาร์ตักมอสโกนะครับยิงสวนเข้าไปลูกนี้แหวกมานะครับตั้งหลายคนลูกนี้พรรษาเหมวิบูลย์เนี่ย ประกบห่างนิดเดียวเท่านั้นเองมันยิงหักข้อเสียบมุมที่ปฏิวัติคำไหมจะล้มตัวได้ทันนะครับลูกนี้คือล้มช้าด้วยนะครับมันโดนบังนะครับหลังจากนั้นเครียดเลยนะครับแฟนบอลสาวๆของไทยเรานะครับดูครับคนนี้โคตรสวย <laughs> โอ้ยพอไม่ไปน้องกูละเงิดแต่ไทยคือปรับกลยุทธ์ใหม่ครับเปิดเกมลุกเข้าใส่เลยเหลืออีกประมาณสิบห้านาทีบุกแหลกนะครับธีราทรก็โยนเนี่ยจนโอ้โห กองหลังอุซเบย์ก็เคลียร์จนแบบ ไม่รู้จะทำไงแล้วนะฮะคือไทยบุกหนักมากไทยขึงเลยนะฮะโดยเฉพาะด้านขวาเนี่ยนิโคลัสเมโคซันนะครับโอ้โหดูครับกองเชียร์แบบเครียดจริงๆนะฮะแล้วก็มีจังหวะที่เจ้าเช็คยิงนะครับลูกนี้ไปติดกำแพงนะครับไทยของเรา บทขยี้บี้แหลกขึงอย่างเดียวนะครับต่ออีกเจ็ดนาที แล้วก็มีจังหวะมงนี่ยังของเอเลสดอลเลาะนะครับมงข้ามคานนะครับทำทุกอย่างแล้ว กล้องก็แพนมาเจ้าหนูน้อยนะครับเชียร์ไทยนะครับเป็น action นะครับแล้วก็ สาวแฟนบอลชาวไทยก็โอ้โหหน้าจะงอเลยครับโอ้ยแบบ ลุ้นหนักมากนะครับไทยก็ขึงคือวิ่งกันทุกคนนะครับช่วงครึ่งหลังโคตรสู้เลยฮะแล้วจากนั้นจบเกมนะครับไทยก็แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องต้องบอกว่าสู้เต็มที่แล้วนะครับเราก็ตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายไปนะครับสู้เต็มที่นะครับมี ความหวังเลยนะครับการคุมทีมของมาชาดะอิชิอินะครับ ก็ต้องว่ากันใหม่เพราะว่าคุมทีมยังไม่ถึงสองเดือนเลยนะครับแพ้ไป สองหนึ่ง แบบสู้ได้นะครับเหลือแค่เข้าใจโลอิชิอินิดหนึ่งนะครับส่วนครึ่งแรกต้องยอมรับนะครับว่าที่เราเป็นรองเพราะว่าตามเทคนิคเพราะว่าต้องเน้นเกมรับนะครับก็แพ้ไปนะฮะสองประตูต่อหนึ่งตกรอบสิบหกทีมสุดท้ายถือว่าผลงานผ่านนะครับแล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับเกมเกมนี้พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ